มีใครเคยสงสัยไหมครับว่า เวลาเราไปเจาะเลือดที่นิ้วนะฮะทำไมทำไมต้องโดนเจาะที่นิ้วนางทุกครั้งเลยอือซึ่งพี่ริวก็ไปหาข้อมูลมานะครับ ก็ได้พบว่าการเจาะเลือดเพื่อนำไปตรวจนั้น มักจะไม่เจาะที่นิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งครับ เพราะเนื่องจากบริเวณนิ้วทั้งสองจะมีเนื้อเยื่อที่ต่อไปฝ่ามือ จนถึงข้อมือเลยทีเดียว และหากเกิดการติดเชื้อขึ้นมา ก็จะทำให้ลุกลามออกไปได้อย่างรวดเร็ว และยากแก่การรักษา ส่วนนิ้วก้อยนั้นมีโอกาสสัมผัสกับสิ่งของต่างๆ หลังจากการเจาะได้ง่าย เพราะเป็นนิ้วสุดท้าย จึงอาจทำให้เจ็บหรือเกิดการติดเชื้อขึ้นมาก็ได้นะครับ คราวนี้ก็จะเหลือแค่นิ้วกลางและนิ้วนาง เมื่อลองคิดดูแล้วก็จะเห็นได้ว่านิ้วนางนั้นมีโอกาสถูกกระทบน้อยกว่าทุกนิ้วเลยทีเดียว ดังนั้นนิ้วนางจึงเป็นนิ้วที่เหมาะสมที่สุดที่จะถูกเจาะเลือดนั่นเองครับเพื่อนๆทุกคน